ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาครับเสแมว
ครับ
ในทางยุทธวิธีเราคุยกันไปสองเบรกแล้วอ่าเดี๋ยวรอกองทัพแต่เขาบอกว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
ครับ เรียบร้อยครับ ครับ ครับ
ตอนนี้สมรังสีออกมาโชว์ฟอร์มหนักเหลือเกิน
ครับ ครับ
ถ้าไทยจะ อยากเขาเรียกอะไรนะอยากจบกับเขมร
ครับ
หนุนสมรังสีเลยจริงไหม
ครับ อันเนี้ยเราไม่ต้องไปหนุนหรอกเพราะว่าเขาเดินของเขาเต็มที่อยู่แล้ว แล้วมันมีแนวร่วมอย่างอื่นแล้วมันมีแนวร่วมอย่างอื่น
ศัตรูคู่อาฆาตกันอยู่เลย
แล้วมหาอำนาจอะไรเข้าเกี่ยวข้อง อันนี้เราก็แสวงประโยชน์ไป แต่ไม่ต้องไปร่วมมือปฏิบัติการเอง นะ เพราะว่ามันได้เปรียบอยู่แล้ว
แต่ทีเนี้ยสมรังสีเขาไปปราศัยที่ฝรั่งเศสเพราะก็อยู่ฝรั่งเศสใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
และ สามสี่ ข้อที่เขาพูดออกมาเนี่ยถือว่าตีเข้าตีเข้าแสกหน้าฮุนเซนไหมเช่นเฮ้ย
ครับ
ที่คุยบอกว่ายึดนู่นยึดนี่ได้เขมรนะจริงๆไม่ใช่นะไทยยึดได้หมดทั้งภูมะเขือทั้งช่องไอ้ไม้ทั้งนู่นทั้งนี่แล้วที่บอกว่าตายไปแค่ห้า
ครับ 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 ครับ
ข่าวเขาว่าตายไปเป็นพัน
ใช่ครับ
เปิดเผยหน่อยซิว่าตายเจ็บกี่คน
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุด
ครับ
ไปเรียกแรงงานเขมรกลับบ้านน่ะมีงานทำไหม
ครับ นั่นแหละครับ
ฮุนเซนนี่ถึงกับต้องเรียกว่าขนขนกระดิกเลยนะเพราะไม่ได้ไว้หนวดไง
ใช่อาการหนักเลย ใช่ อ่ะถูกต้องเพราะอันเนี้ยส่งผลกระทบมาก
เออ
จริงๆเนี่ยฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นคนมั่นใจในตัวสูงนะ เพราะจริงๆเนี่ยเขาเหมือนเราบอกว่าเขาเป็นจักรพรรดินะเขาไม่ได้สนใจแม้กระทั่งบางครั้งใช่ไหมยังมีลูกไปตีกอล์ฟขนาดลูกน้องไปรบกันจะตาย
เอาล่าสุดเพิ่งจะไปตีกอล์ฟเนี่ยเออ
ลูกน้องไปตายกันยังเอ้าเจ้านายยังเอ๊ะ อันนี้ขวัญทหารมันก็เสียมกันนะ
อืม
ถามว่าเอ้ยข้างบนไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยเลยเนี่ยฝ่ายเผชิญเหตุ แต่ประเด็นที่สมรังสีเขาเสนอเนี่ยทำให้ฮุนเซนต้องสะดุ้งอยู่แล้ว
ฮะ
และจริงๆเนี่ยมันมีการแสวงความร่วมมืออยู่แล้ว เพราะว่า จะ ฮุนเซนหรือสมรังสีเนี่ยมันก็มีเกี่ยวกับข้องผลประโยชน์ของ geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ที่อยู่ในกัมพูชาอยู่แล้วเนี่ยฉะนั้นตรงเนี้ยเรานั่งเฝ้าดูเนี่ยแหละตีขิมไปบนกำแพง
เราอยู่บนภู
อ่านั่นแหละยังไงเนี่ย
แล้วก็ดูกัดกันอะไรอย่างนี้
ถูกต้องไปเพราะยังไงเนี่ยเขาต้องกัดกันแล้วจริงๆเบื้องหลังเนี่ยยังเชื่อว่าอิทธิพลของมหาอำนาจเนี่ยยังมีจะต้องเกื้อหนุนกับทั้งสองฝ่ายใช่
แต่ทีนี้อย่างนี้เสแมวเสแมวก็เป็นอดีตเลขาสมช
ครับ ครับ
ซึ่งก็ดูความมั่นคงนะ
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดูเหมือนว่าฮุนเซนไม่เคยเห็นสมรังสีอยู่ในสายตาเลยคือไม่ยี่หระไม่ระคายผิวเลยแล้วรอบนี้เขามีสิทธิ์จะโค่นฮุนเซนเหรอ
ครับ ใช่ครับ ครับ นี่ไงแสดงว่าเขาเริ่มอ่อนด้อยลงไง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนระมัดระวังมากนะเรื่องการเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศหรือเคลื่อนไหวอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาไม่เคยประมาทเลยนะเขาไม่ยอมให้กระดกหัวมาได้เลยนะทุกครั้งสนามที่มีการเลือกตั้งเขาจะต้องไม่ให้เกิดการกระดกหัวจากฝ่ายค้านมาเลย
คือกด
เขาก็ประมาทถูกต้องเขาไม่ประมาทเลยแต่รอบเนี้ยเอ้ยเขาก็โดนลูกหนักแต่มันก็เป็นสิ่งบอกเหตุนะเขาก็เริ่มมีความแล้วเหมือนแพ้สังขารนะ
แต่รอบนี้
การที่จริงๆเนี่ยอายุของเขาเนี่ยเขาสามารถเป็นผู้นำต่อโดยไม่ยังไม่ต้องส่งไม้ให้ลูกชายฮุนมาเน็ตก็ได้นะ แต่การส่งไม้เนี่ยแสดงว่าเขามี มีข้ออุปสรรคในตัวเขาเองเหมือนกันสามารถประเมินอย่างนั้นได้เหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้และกับบริบทสถานการณ์ของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปไงสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนโยบายทางยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้ไงมันเลยเป็นจังหวะที่สมรังสีเนี่ยเห็น
อืม
เออ
แต่สมรังสีเองก็หง่อมไม่แพ้ฮุนเซนแล้วนะ
มันมีจุด เออใช่แต่ก็มองว่าเอาล่ะมันจะมีไม้ที่ส่งต่อเพราะจริงๆเนี่ยทุกคนก็รู้จะเป็นสมรังสีมาแทนฮุนเซนสุดท้ายเนี่ยมันก็จบลงด้วยการต้องสูญเสียทรัพยากรของในกัมพูชานั่นแหละไปให้กับมหาอำนาจ
อ๋อก็คือต้องทูลหัวถวายอยู่ด
อยู่ดี อยู่ดีเออเพียงีแต่ว่ามันเปลี่ยนตัวอำนาจแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าการเปลี่ยนแปลงไปตรงนั้นเนี่ยมันก็มาเอื้อบรรยากาศของประเทศไทยไง
เออแต่ล่าสุดอะนอกจากสมรังสีจะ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 บอก
อ่า
สามสี่ ข้อจนกระทั่งฮุนเซนถามว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนหรือเป็นสัตว์อันนี้ตามที่เขาว่า
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้อง
ล่าสุดบอกว่าฮุนเซนเนี่ยรายได้อะปีละ
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์นะเอาไปซื้อเครื่องบินได้
ใช่ครับ
สองสามร้อย
ใช่
ลำเลย
ใช่ครับ
วุ้นนี่เท่ากับเสียบเข้าขั้วหัวใจเลยไหม
เสียบเลยเสียบเข้าขั้วแล้วจริงๆเนี่ยไอกระบวนการตรงนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ฮุนเซนก็เข้าใจ หนึ่งขีดความสามารถก็จะผลิตนักบินกว่าจะผลิตกำลังพลที่มีความเชี่ยวชาญใช้อาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไอ้งบซื้อมันมีแต่ไอ้บำรุงรักษานี่สิ กับด้านส่งกำลังเนี่ยปีหนึ่งก็ต้องมหาศาลนะ แล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประเภทไม่ชอบชักกระเป๋าอยู่แล้วชอบใช้ให้คนอื่นมาชักกระเป๋าจ่ายให้
คือเงินรายได้ประเทศถือว่าเป็นเงินรายได้ของเราอ่ะเขาเขาคิดอย่างนั้น
อ่า อ่าถูกต้อง ฉะนั้นอ่าเขาก็บอกว่าให้คนอื่นมาจ่ายแล้วโอเคถ้าจ่ายเองนะคิดหนักใช่ครับ
เออเออ แต่เอาผมถามจริงๆนะอันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะคุณผู้ชม
ครับ
ครั้งนี้มันทำให้คนไทยเนี่ย พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้
ครับ
เราพยานเราแวกนู่นนี่ยกประวัติศาสตร์หลายคนบอกเฮ้ย
ครับ ครับ
เห็นสมรังสีตีกันกับฮุนเซนเนี่ยสมมุตินะอยู่ๆตระกูลฮุนหมดอำนาจไปจะเป็นเตียจะเป็นสมจะเป็นนู่นขึ้นขึ้นมามันก็ด่าไทยอยู่ดีจริงไหม
ครับ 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 อันเนี้ยคนมีความเข้าใจและเชื่ออย่างนั้นได้เพราะประวัติศาสตร์ฉากทัศน์ ในอดีตและยาวนานไทยกับกัมพูชามาเนี่ยเรามิอาจวางใจ กัมพูชาได้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในยุคไหน ฉะนั้นตรงนี้มันยังตามอะไรว่าตามสร้างความเชื่อ ของคนไทยอยู่เช่นนั้นใช่ครับ
คือสมรังสีทุกวันนี้ที่ที่แซะฮุนเซนน่ะที่ด่าฮุนเซนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็วกกลับมาด่าไทยทุกประโยคเลยนะ
ถูกต้องเพราะสุดท้ายเนี่ย พอตัวเองกลับขึ้นมาเป็นใหญ่คนก็ยังมองไงสุดท้ายจะคนไหนอ่ะ ก็ยังจะต้องถูกครอบงำ จากมหาอำนาจได้
เออ
เออและสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราสามารถบริหารดุลกับมหาอำนาจได้เราก็รอดตัวไปแต่ถ้าเราบริหารดุลไม่ได้เฮ้ยเรามีโอกาสสุ่มเสี่ยงนะ
หมายถึงว่าประเทศไทยใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้ทางเขาเรา
ใช่ถูกต้อง ทางเขาเราเป็นไม่ได้อ่า
เราเราคือคือชะตากรรมเขาก็ชะตากรรมเขาอยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ ครับ
แต่หมายถึงทางเรา
ใช่ เพราะตรงเนี้ยเหมือนกรณีฮุนเซนใช่ไหมเดิมที่ทุกคนบอกให้จีนมีอิทธิพลอิทธิฤทธิ์สูงยังไงก็กำกับวิถีได้เอาไปไปมา
อ่า
พลิกมุมกลับเลยไม่สนดึงอเมริกามาอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอพอเขาจะดึงอเมริกาหรือดึงจีนมาเนี่ยยังไงก็มาส่งผลกระทบต่อประเทศไทยถ้าเราวางดุลไม่ดีกับจีนกับสหรัฐเราก็จะมีปัญหาไปด้วย
เออนึกอยากหักหลังก็หักหลังเลย อืมเท่ากับว่าเขมรเนี่ยในสายตาของมหาอำนาจเนี่ยเป็นแค่เบี้ยเบี้ยเดียว
ครับ ครับ เออเบี้ยเลยแล้วเบี้ยเป็นจังหวะตรงเนี้ยที่สหรัฐ happy มากเลยเพราะว่าพูดกับคนคนเดียว คือทรัมป์ก็บอกว่าเฮ้ยพูดกับฮุนเซนคนเดียวมันเบ็ดเสร็จ
อ๋อเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเออเออเออ
เออ และจังหวะเนี้ยจีนถึงช้ำไงเพราะทรัมป์บอกเฮ้ยไอ้ท่าเรือเรียมจีนลงทุนไปไม่รู้เท่าไหร่ เฮ้ยเราไม่ต้องลงทุนเลย เรามาแสวงประโยชน์ร่วมได้จังหวะนี้เลย
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แต่เสแมว
ครับ
อันนี้อันนี้ถามจริงๆนะมันก็มีคนพูดเช่นกันนะเขียน
ครับ ครับ ครับครับ
บอกเช่นกันว่าเอาละอเมริกา
ครับ
หวังจะปิดล้อมทางยุทธศาสตร์อยากได้ท่าเรือเรียม
ใช่ครับ อินโดแปซิฟิกใช่ครับ
สมมุติได้จริงๆแต่จีนน่ะยังไงเขาก็ไม่ไม่ปล่อยเขมรรอบนี้ยังไงก็ต้องสั่งสอนจะทางใดทางหนึ่งเรายังไม่รู้
ครับ ใช่ครับ ใช่
ถ้าเขาเริ่มสั่งสอนเมื่อไหร่อเมริกาก็ไม่สนก็ถอยกลับบ้านอยู่ดีไม่มาปกป้องเขมรหรอก
อ่ะ คือ <laughs> ใช่ถูกคือถ้าได้ตอนนี้ก็โอเคไม่ได้ก็ถอยออกไป
คือได้กับไม่ได้ค่าเท่ากัน
ถูกต้องใช่เพราะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยอเมริกาก็ถือว่ายืนอยู่ได้อยู่แล้วในอินโดแปซิฟิกแต่ถ้าโอเคมาได้ท่าเรือเรียนร่วมกับจีนเนี่ยมันเท่ากับไปป้องกันจีน
อ่า
ป้องปรามจีนแต่จริงๆเนี่ยในอินโดแปซิฟิกก็สามารถยืนอยู่ด้วยตัวเองได้อยู่แล้ว
อ่า ฮะ
นะครับมาเชื่อมมะละกาเรามาทางมหาสมุทรอินเดีย
อืม
ก็ยังมีดิเอโกกาเซีย
อืม
ดูแลได้อยู่แล้ว
<laughs>
แล้วถ้ามาทางแปซิฟิกเนี่ยโอ้กับทะเลจีนใต้เนี่ยอเมริกามีแนวร่วมเยอะเพราะ
โอ้ ข้างบนนี่ลงเหมือนข้างล่างเลย
ไม่ว่าจะไต้หวันไม่ว่าจะญี่ปุ่นไม่ว่าเกาหลีใต้
เกาหลีออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์
สิงคโปร์ โอ้ทางเนี้ยทั้งแผง
ฉะนั้นจริงๆเนี่ยเขามีได้อยู่แล้วแบบที่ต้นพูดเอาล่ะแต่ถ้าอันนี้มาแถมไปนวมมันดีเพราะว่าเท่ากับเขาป้องปรามจีนแต่แรกเลยเพราะว่า
อืม ฮะ
จีนก็จะถือว่าแข็งแกร่งออกได้สะดวกจีนก็มีทางออกอยู่แล้วล่ะทะเลจีนใต้แต่ถ้าได้ตรงนี้มันเบ็ดเสร็จจริงไหมส่วนทางมหาสมุทรอินเดียจีนใช้วิธีไปผ่านเมียนมา
อ่า อ่า
ออกทางยะไข่มาเบงกอลแล้วก็มามหาสมุทรอินเดีย
ฮะ ฮะ
แต่สหรัฐก็ถือว่ามีฐานปฏิบัติการใหญ่อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามาได้ทางไอ้ของกัมพูชาเนี่ยมันเหมือนสกัดกั้นน่ะ สกัดกั้นให้จีนจะมาขยายบทบาทเนี่ยมันก็ช้าลง
สกัดจุดอีกจุดนึง
เท่านั้นเองแหละแต่ถ้าเกิดสกัดไม่ได้
เอา อืม
สิ่งที่มีอยู่ก็พอที่จะป้องกันป้องปรามได้อยู่แล้วใช่ครับ
คือเขาบอกว่าเอาจริงๆนะ
ใช่ครับ
ถ้าจีนถล่มปุ้งลงมาไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามอเมริกาไม่ยอมพลีชีพเพื่อรักษาเขมรหรอก
ครับ ครับ อ่ะถูกต้องเพราะเมื่อก่อนเนี่ยไทยเนี่ยเป็นเป็นจุดภูมิรัฐศาสตร์ที่ดีที่สุดนะ เพราะพอปีกขวาอ่าวไทยจริงไหมออกไปแปซิฟิกซ้ายอันดามันไปมหาสมุทรอินเดียจริงๆเนี่ยทุกคนอยากได้ไทย
ใช่ใช่ ใช่ เออ
มันเบ็ดเสร็จ
ฮะ
เพราะจากกัมพูชาไม่เบ็ดเสร็จนะใช่ไหมเพราะของเราไปอ้อมใต้มะละกาแล้วเกิดอนาคตเกิดจะไปขุดคลองทงคลองไทยอีกนะ
ฮะ อืม
มันก็ยิ่งได้เปรียบกันใหญ่จริงๆเนี่ยไทยเนี่ยแหละ เป็นที่ตั้งที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะอู่ตะเภาเรา ไม่มีทางละใช่ไหมเราก็รัฐสหรัฐก็รู้จีนก็รู้ประชาชนไทยไม่ยอมหรอก
อืม ฮะ
ใช่ไหมจะมาทางฝั่งอันดามันเนี่ยจะมาทางพังงาฐานทัพเรือของ
ทัพละมุเนี่ยอ่า
ทัพภาคสามทัพละมุเนี่ยเขาก็รู้ว่าไทยไม่ยอมหรอก
อ่า
แต่ถ้าเขาจะมีไว้เป็นสิวๆบ้างไว้มาจอดพักผ่อนอะไรได้เพราะว่าอเมริกาก็ถือว่ามีเดียโกกาเซียกลุ่มสภาพอยู่แล้วเท่านั้นเอง
ฮะอ่าอ่า เพราะฉะนั้น
ฉะนั้นตรงนี้แหละเราก็ก็ก็หมายความว่าก็ไม่ต้องกังวลนะแต่จริงๆเนี่ยจากภูมิรัฐศาสตร์ของเราที่ดีเราก็ต้องแสวงประโยชน์วางดุลให้ได้ กับสหรัฐและจีน
สามเบรกที่ผ่านมาเหลือสองนาทีสุดท้ายเอาพูดตรงๆเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
อย่าว่ากันนะ
ครับ
ดูทรงแล้วอ่ะ
ครับ
ข้างนอกไม่น่ากลัวเลยกลัวข้างในนี่แหละ
นี่แหละคือจุดอ่อนของประเทศไทยไอ้โพลเนี่ยเป็นตัวอ่อนอยู่แล้วว่าจุดอ่อนคือรัฐบาล
กลัวแต่ข้างในประเทศ เออ
นะครับและไอ้ปัญหาที่เผชิญกับกัมพูชาปัจจุบันนี้ มันเหตุปัจจัยเดียวนะที่จะแก้ไขได้ ต้องเปลี่ยนรัฐบาล แล้วปัญหา สถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านมันจะสามารถฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็อยู่ในสภาพที่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้ แบบที่ความหวาดระแวงน้อยลงใช่ครับ
โอ้โห ในที่สุดสัจธรรมมันบอกเลยนะว่า
นั่นแหละครับ
ทุกครั้ง
ครับ
สนิมจะเกิดแต่เนื้อในตน
ครับ นั่นแหละครับ
พังก็พังจากข้างในไม่เคยพังจากข้างนอก
นั่นแหละ ถูกต้อง
วันนี้เป็นอย่างนั้น
ถูกต้องนี่แหละที่เสียวที่สุดมันถึงมีคำที่ประชาชนเอ่ยมาไส้ศึก เพราะคำว่าไส้ศึกเนี่ยเอาข่าวฝ่ายเราไปให้ฝ่ายตรงข้ามมาตรการอะไรปรากฏว่ามีมาตรการมาไปเอื้อฝ่ายตรงข้ามหมด จึงเป็นที่มาของคำว่าไส้ศึก
เอาไหนไหน
แล้วพอไส้ศึกตัวเนี้ยมันก็กลายเป็นฐานที่มันกล่าวเสียงหรือเสียงเราอ้างไปกระทบรัฐบาลเห็นไหมพี่ถึงบอกไงสุดท้ายเนี่ยมันจะแก้ปัญหาไส้ศึกมันเลยต้องไปจบที่เปลี่ยนรัฐบาลใช่ครับ
ไหนไหนเสแมวก็พูดคำว่าไส้ศึกแล้วนาทีสุดท้ายนี่ผมกักเอาไว้นะ
ครับ ครับ ครับ
เชื่อไหมว่าตกลง
ครับ
มีเกมเตะตัดขากองทัพเตะตัดขาแม่ทัพภาคสองจากรัฐบาลเชื่อหรือไม่
ความเชื่อเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพี่พี่ว่าประชาชนก็เชื่อเพราะเวลาการหยุดยิงตรงนี้ของฝ่ายกัมพูชาคนเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์กัมพูชาจะหยุดยิงได้ฟังฮุนเซนคนเดียวจริงไหม
จริง
แล้วฮุนเซนจะมาสั่งแม่ทัพภาคสองให้หยุดยิงได้ไหม
ไม่ได้
จะมาสั่งผบ.ทบ.ให้หยุดยิงได้ไหม
ไม่ได้
ฉะนั้นฮุนเซนต้องสื่อไปที่ใครอ่ะ มันถึงทำให้จะเกิดหยุดยิง
เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมใจเย็นๆนะแต่เออ
อ่า ฮุนเซนก็ต้องสื่อไปในปีกรัฐบาลจริงไหม
จริง
ซึ่งไอ้โม่งตรงนั้นคือใครเราก็ไม่รู้เอาแต่ไม่มีทางที่จะสื่อมาบอกแม่ทัพภาคสองให้หยุดยิงหยุดยิงแล้วแม่ทัพบอกให้ผมหยุดพร้อมที่ท่านบอก หรือผมก็จะบอกว่า ฉะนั้นนี่ไงมันจึงเป็นที่มาของคำว่าไส้ศึก
คือผลแห่ง
แต่ว่าเป็นปริศนาที่ต้องไปหา
คือเขาเรียกว่าผลแห่งการกระทำมันสร้างความสงสัยและเคลือบแคลงไม่ได้ชี้นะว่าคุณเป็นคุณเป็นคุณเป็น
นั่นแหละครับใช่ ใช่ถูกต้อง ใช่ แล้วประกอบกับว่าเมื่อมีการหยุดยิงแล้วเนี่ย กระบวนการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาเนี่ยในปีกของรัฐบาลคือการประจานประนามต่างๆเนี่ย มันอืดเป็นเรือเกลืออีกมันเลยเกิดความเชื่อว่ามันมีไส้ศึก เพราะว่ามันประกอบกับภาพข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ฮะเอาละครับ
แล้วก็ปรากฏชัดก็คือจากผลโพลของนิด้า
เออ
ซึ่งสถาบันเชื่อถือได้ ก็เป็นคำตอบอยู่แล้ว
อืม
นั่นแหละครับ
นะครับโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคือไอ้ที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมเสแมวสรุปในสามนาทีสุดท้ายว่าปัญหาทั้งหมดเปลี่ยนได้ แก้ได้ต้องเปลี่ยนรัฐบาล
ใช่ครับ
แล้วมันจะคลี่คลายจริงเท็จอย่างไรเดี๋ยวเรารอดูกันแต่ว่าคุณผู้ชมกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News เจ็ดสิบเจ็ดกับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและพลโทภารดรพัฒนาถาบุตรลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ